ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นการเรียนออนไลน์วันแรกสำหรับ ในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยครูก็จะเอาหัวข้อที่ไม่หนักมาก แต่วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเทศกาลในประเทศไทยบ้าง นักเรียนให้นักเรียนหาปากกานะลูก แล้วก็พยายามจดตามไปด้วยนะคะคำว่า festival เนี่ยก็คือเทศกาล ส่วน special คือพิเศษ ดังนั้นคำว่า festival and special day in Thailand ก็คือ เทศกาลแล้วก็วันสำคัญวันพิเศษในประเทศไทย ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยเราได้เรียนวันสำคัญของชาวต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นวันฮาโลวีน วันคริสต์มาสนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นนะ เป็นการทบทวนวันต่างๆ แล้วก็มีการออกข้อสอบโอเน็ตด้วย ก็จะมีข้อสอบด้วยถ้าเวลาทัน แต่ถ้าไม่ทันในครั้งนี้นะคะ ก็ขอเป็นของประเทศไทยโดยคร่าวๆก่อนเนาะเริ่มที่ครูจะใส่เป็นไทม์ไลน์นะคะ เริ่มที่เดือน January คือเดือนมกราคมนะคะ วันสำคัญที่เรียนได้เจอก็คือวันเด็กแน่นอน ในวันเด็กเนี่ยภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า Children Day ซึ่งจะจัดในวันเสาร์ที่ 2 ของเดือนมกราคม แล้วก็เวลาที่เราบอกว่าวันเด็กเป็นวันอะไรในภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะใช้คำว่า Children Day is on the second Saturday of January ดังนั้นนักเรียนพยายามจดนะคะว่าถ้าสมมติว่าวันเด็กเนี่ยเดือนอะไรนักเรียนเขียนไทม์ไลน์เพราะว่าหลังจากจบคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณครูก็จะให้นักเรียน ทำไทม์ไลน์ของตัวเองนะคะเราก็สรุปมาว่าในหนึ่งปีเนี่ยเรามีวันสำคัญอะไรบ้าง เด็กๆลองฝึกอ่านเองนะ เดือนที่2นะคะนักเรียน ก็ February นะคะก็จะเป็นวันอะไรคะ มาฆบูชาเด็กในภาษาไทยนี่คือวันมาฆะ ซึ่งเราเรียนในวิชาสังคมมาแล้วใช่ไหมคะว่ามีพระสงฆ์ 1,250 รูปมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายพระสงฆ์เหล่านั้นล้วน อุปสมบทโดยพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 ซึ่งวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 เนี่ยเราจะใช้คำว่า the 15 day of the third waxing moon นะคะ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของพระจันทร์เต็มดวง ดังนั้นนักเรียนก็ให้ผ่านหูผ่านตานะ เพราะปกติแล้วเนี่ยในวิชาภาษาอังกฤษเนี่ยเราไม่ได้เรียนเทศกาลของไทยเท่าไหร่นะคะแต่ว่าในข้อสอบโอเน็ตเมื่อปีที่แล้วมีวันไหว้ครู มีวันพิธีไหว้ครูมา แล้วก็นักเรียนบางคนก็ทำไม่ได้นะคะ ดังนั้นเราก็เรียนรู้ไว้นะ ต่อไปเดือนมีนาคมนะคะ March นะคะ เห็นช้างแล้วเนี่ยน่าจะรู้นะคะก็คือ Thai Elephant Day นะคะ It is on the 15th of March นะให้นักเรียนบันทึก เดี๋ยวครูจะมีสรุปไทม์ไลน์สั้นๆ นักเรียนไปดูตรงนั้นก็ได้ แต่ว่าระหว่างฟังไม่ให้ง่วงนอนเนี่ยนักเรียนก็ควรจะทำไมคะ เขียนด้วยจดด้วยนะคะ ในวันที่ 13 เดือนมีนาคม Thai Elephant Day ต่อไปเดือนที่ 4 ค่ะ April นะคะก็เป็นสงกรานต์ Festival Day ที่เรียนรู้จักกันซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 15 เดือนเมษายน นะคะซึ่งถือว่าเป็นวันปีใหม่ไทย
หน้าห้อง ชานม
นะ นักเรียนเวลาที่พูดภาษาอังกฤษเราจะพูดว่าอะไรคะถ้าเราจะบอกว่าวันสงกรานต์เทศกาลสงกรานต์เนี่ยจัดขึ้นในวันที่ 13 ถึง 15 ลองเขียนด้วยตัวเองโดยส่วนใหญ่เราจะเอาชื่อวันมาก่อนใช่ไหมคะก็เป็นสงกรานต์ Festival Day is on the 15 to 13 to 15 of April หรือ in April นะคะ ดังนั้นให้นักเรียนลองบันทึก ข้อความที่บอก วันนั้นๆด้วยนะคะ ต่อไปเดือนพฤษภาคมเห็นไหมคะก็คือวันฉัตรมงคลนะคะเราเรียกว่า Coronation Day ให้จดไปด้วยนะคะนักเรียน เมื่อปีที่แล้วเนี่ย วันฉัตรมงคลก็จะตรงอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ขึ้นครองราชย์ใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจะใช้คำว่า Coronation Day Coronation Day is on the 5th of May ก็คือวันฉัตรมงคลตรงกับวันที่ 5 เดือนพฤษภาคม มาถึงเดือนที่ 5 แล้วนะคะ ต่อไป June เห็นพระราชินีเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระราชินีนะคะก็แน่นอนว่าเป็นวัน ประสูติของพระองค์นะคะ ก็ตรงกับวันที่ 3 เดือนมิถุนายน นะคะเราก็จะพูดว่า HM ในย่อมาจาก Her Majesty นะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่คำนำหน้าของพระมหากษัตริย์หรือพระราชินีเนี่ยนักเรียนจะสังเกตเห็นคำว่า HM นะคะก็จะเป็น HM the Queen's birthday is on the 3rd of June นักเรียนพยายามเขียนข้อความ ลองนะคะ You can try to write the days of this day by writing on your notebook okay ต่อไปค่ะเดือนต่อไปเลย ยังเป็นเดือนเดียวกันอยู่นะคะซึ่งบุคคลสำคัญทางด้าน กวีไทยเนี่ย นักเรียนรู้จักกันอยู่แล้วนะก็คือ สุนทรภู่นะคะซึ่งจะตรงกับวันที่ 26 เดือนมิถุนายน เราก็จะเรียกวันนี้ว่าสุนทรภู่ Day is on the 26th of June ลองพูดเองสิคะว่าถ้าสมมุติว่าเป็นวันสุนทรภู่นักเรียนจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไร ลองเขียนนะ ต่อไปค่ะ นี่ค่ะนักเรียนเดือนนี้ อันนี้เนี่ยนักเรียนคะ ออกข้อสอบโอเน็ตปีที่แล้วนะ สำคัญซึ่งทำให้หลายคนไม่รู้เพราะว่า ไป สับสนกับ วันครูนะคะเมื่อกี้นี้เดือนกุมภาพันธ์ไอเดือนมกราคมนักเรียนได้เจอวันครูไหม เดี๋ยวครูขอย้อนไปนิดนึงนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยจะเป็นวันครูตรงกับวันที่ 16 เมื่อกี้อาจจะข้ามไป นะคะซึ่งจะใช้คำว่า National Teachers Day National Teachers Day คือวันครูแห่งชาติแต่ว่าโดยปกติเวลาที่นักเรียนดูปฏิทินเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนว่าวันครูแห่งชาติแต่ถือว่าเป็นวันครูที่ครูทุกคนเนี่ยต้องไปร่วมพิธีแล้ววันนั้นเนี่ยถ้าตรงกับวัน ทำการ นักเรียนก็จะได้ปิดเรียนหยุดเรียนเพราะคุณครูเขาต้องไปร่วมทำพิธี ให้จำวันนี้ไว้นะคะจะตรงกับวันที่ 16 เดือนมกราคมจะใช้คำว่า National Teachers Day คือวันครูแห่งชาตินั่นแหละวันครูตัดแห่งชาติออกก็ได้ถ้าเป็นเขียนในภาษาไทย นักเรียนเห็นไหมคะความแตกต่างมี teacher เหมือนกันแต่ว่าความหมายต่างกันเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นวันครูเนี่ยเราจะเรียกว่าอะไรคะ National Teachers Day ใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นพิธีไหว้ครูนักเรียนเห็นไหมคะเนี่ย เป็นคุณครูของเราเองนะคะ เขาจะเรียกว่า Teacher Appreciation Day นะคะซึ่งแปลว่าวันไหว้ครูซึ่งจัดใน สัปดาห์ ก็คือพฤหัสบดีที่2ของเดือน มิถุนายนโดยส่วนใหญ่อาจจะเป็น สัปดาห์ที่2หรือสัปดาห์ที่3ก็ได้แต่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยเราจะไม่ได้จัดเดือนมิถุนายนเพราะว่าเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาเราเปิดเทอมไม่เป็นปกติใช่ไหมคะแต่เราก็ยังมีพิธีไหว้ครูแต่ไหว้ที่ห้องก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปดังนั้นให้เรียนโน้ตไว้นะลูกว่าวันไหว้ครูเรียกแบบนี้แล้วก็พิธีไหว้ครูเนี่ยเรียกแบบอีกแบบหนึ่งนะคะแต่ว่ามันจะมีคำสำคัญที่เรียนสังเกตก็คือคำว่า teacher นะ เวลาที่เราจะบอกว่าพิธีไหว้ครูเนี่ยจัดขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะพูดว่า Teacher Appreciation Day is on the second Thursday of June นะคะก็ลองฝึกเขียนแล้วก็ดูไทม์ไลน์ ต่อไปค่ะในเดือน July เดือนอะไรคะ กรกฎาคมนะคะในวันที่ 28 ก็จะเป็นวัน ประสูติของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 10 นะคะ เราก็จะมีคำว่า HM นำหน้านามของพระกษัตริย์นะคะ HM the King's Birthday เราจะใช้คำนี้ H dot M dot แล้วก็ the King's Birthday เดี๋ยวจะเห็นคำว่ามีคำว่า apostrophe s ที่แปลว่าของ ก็คือวันเกิดของพระมหากษัตริย์ HM the King's birthday is on the 28th of July ตอนนี้เราเกินครึ่งปีแล้วนะคะที่ เราเรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญในประเทศไทย ไปต่อนะคะพอ July เสร็จไปอะไรคะนักเรียนแน่นอนว่า June July August July ยังไม่หมดนะนักเรียนโดยเฉพาะวันสำคัญทางพุทธศาสนาซึ่งเราไม่ค่อยเจอในเวลาตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษนะคะแต่เราต้องรู้เราแล้วก็ต้องรู้เขาด้วยนะคะเราจะเรียกว่าอาสาฬหบูชา Day นะ is on the 15th day of the 8th waxing moon ก็คือวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เป็นวันอาสาฬหบูชานะคะซึ่งเป็นวันแรกที่เรามี สาวกคนแรกห้าคนเนี่ยปัจจวัคคีย์ใช่ไหมคะแล้วก็มีพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นสาวกคนแรก เพื่อสืบทอดพุทธศาสนานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเดือนสิงหาคมนะคะนั่นคือ Mother's Day วันแม่แห่งชาติ is on the 12th of August ต่อจากวันแม่นะคะ Mother's Day is on the 12th of August นักเรียนถ้าให้ทายเนี่ยอาจจะทายไม่ถูกนะคะ เขาเรียกว่า Thai Ghost Festival เป็นวันสารทไทยนักเรียน ซึ่งวันสารทไทยสารทจีนเนี่ย ก็จะวันเนี่ยจะแตกต่างกันไปนะคะบางปีก็จะเป็นวันนี้แต่บางปีเนี่ยจะช่วงใกล้เคียงกันนักเรียนเขาก็จะกำหนดไว้นะคะเราเรียกวันสารทไทยว่า Thai Ghost Festival ถ้าแปลตรงตัวเลยเนี่ย ถ้าครูแปลว่า Festival คือเทศกาลใช่ไหมคะไทยก็คือไทย Ghost แปลว่าอะไรคะแปลว่าผีเทศกาลผีไทย ซึ่งมันก็จะแปลกๆใช่ไหมคะแต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยคำที่ใช้ แทน วันสารทไทยก็คือ Thai Ghost Festival ในขณะเดียวกันถ้าวันสารทจีนก็จะกลายเป็น Chinese Ghost Festival ต่อไปนะคะ ตุลาคม October นะคะถ้าเห็นพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าคือรัชกาลที่ 5 พระองค์เนี่ยจะมีชื่อ อีกอย่างหนึ่งว่าจุฬาลงกรณ์นะคะจุฬาลงกรณ์ Memorial ซึ่งเป็นรากศัพท์ Memory คือความทรงจำประมาณนั้นเป็นวันระลึกถึง สมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นะซึ่งท่านจะมีฉายาอีกอย่างอีกคำหนึ่งว่าจุฬาลงกรณ์เหมือนกับมหาวิทยาลัย นะคะ จุฬาลงกรณ์ Memorial Day คือวันปิยมหาราชนั่นเองซึ่งตรงกับวันที่ 23 เดือนตุลาคม ถ้าเราจะบอกว่าวันปิยมหาราชนะคะหรือวันรำลึกถึง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เนี่ยเราจะพูดว่าอย่างไรนักเรียนก็สามารถพูดว่าจุฬาลงกรณ์ Memorial Day is on the 23rd of October อย่าลืมว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของวันเนี่ยเราจะใช้ตัวเลขที่ไม่ใช่เป็น number นะคะ number ที่เป็น ordinal cardinal number เราจะใช้ ordinal number คือเลขลำดับนั่นเลยจะเห็นว่า 23 เราก็มีเลขชี้กำลังด้วยใช่ไหมคะถ้าเป็นภาษาคณิตศาสตร์ RD ที่เป็น ตัวย่อจาก third เวลาอ่านเราจะไม่ได้อ่านว่า 23 แต่เราจะอ่านว่า 23rd นะคะ ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะคะนักเรียนตอนนี้เดือนที่ 10 แล้ว ต่อไปเดือนที่ 11 เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ เดือนที่ 11 เนี่ย ตามปีปฏิทินเนี่ยคือเดือนที่ 11 แต่ว่าเดือน November คือเดือนพฤศจิกายนแต่นักเรียนลองดูข้อความเขาจะใช้อะไรคะ เวลาที่เรียนร้องเพลงวันเพ็ญเดือน 12 น้ำก็นองเต็มตลิ่งก็คือแทนวันลอยกระทงใช่ไหม ดังนั้นเราจะใช้คำว่าลอยกระทง festival ซึ่งผ่านมาไม่นานนี้เองนะคะ แต่ว่าที่เขาใช้ว่าเดือน 12 เนี่ย เพราะว่าเป็นเดือนทางจันทรคตินะคะ เดือนสมัยโบราณนั่นเองที่เขาใช้กัน หรือเราเรียกเคยมีข้อสอบออกเรียนว่า Lunar Month พี่เขาไปสอบที่โรงเรียนสาธิต ไปสอบการแข่งขันนี่แหละแต่ไม่ได้สอบเข้านะคะ เขาไม่ได้ข้อนี้ลักษณะว่าในเดือนที่มี Lunar Month เนี่ยคือเดือนอะไร ก็คือเดือน Lunar คือพระจันทร์ ก็เดือนที่มีพระจันทร์เต็มดวงนะคะเนี่ย Full Moon of the 12 Thai Lunar Month Lunar Month เนี่ยพระจันทร์เต็มดวงจันทรคติก็คือตามปฏิทินปีจันทรคตินะคะ จะเห็นว่า November เนี่ยปกติคือเดือน 11 แต่ว่าถ้าเป็นเดือนไทยจะเป็นเดือนที่ 12 ตรงนี้จะต่างกัน ซึ่งนักเรียนได้เรียนรู้ในวิชาสังคมแล้วเนาะแล้วก็มาถึงเดือนสุดท้ายนะคะ ก็จะมีวันสำคัญคือวันพ่อแห่งชาตินะคะ เราเรียกว่า Father's Day ซึ่งเราเรียนรู้กันมาตั้งนานนะคะ ซึ่งถ้าเราจะพูดว่าวันพ่อแห่งชาติตรงกับวันที่อะไรเดือนอะไรนั้น เราก็จะพูดว่า Father's Day is on the 5th of December นอกจากนี้ยังมีวันสำคัญอื่นเช่นวันรัฐธรรมนูญอะไรอีกใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้เกี่ยวกับเทศกาลหรือวันสำคัญของไทยในหนึ่งปี ซึ่งมีมากกว่านี้เยอะมากๆเลยนะทีนี้ลองมาดูไทม์ไลน์เดี๋ยวเรามาลองทบทวนกันนะคะ เดือนที่หนึ่งเห็นไหมคะเรียนเดี๋ยวครูย้อนกลับนักเรียนเห็นภาพแบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราต้องอนุญาตให้ใช้เสียงได้แล้วเนาะเพื่อว่านักเรียนจะได้ช่วยกันตอบดังนั้นเนี่ยครูจะ unmute แล้วนะคะ คือให้เรียนพูดได้ตอนนี้มีเสียงไมค์มาแล้วเราช่วยกันตอบครูนะ
Boy.
เดือนที่หนึ่งเดือนที่หนึ่งเห็นภาพแบบนี้วันอะไรคะ
วัน
Red.
ไม่ใช่ Children Day
ภาษาอังกฤษ ลอง
Children Day
พอใจแล้วChildren's Day เดือนที่สอง February
Is on the second
What is this festival?
Saturday of January.
พระบูชา Day.
บูชาดี
And can you
บูชา
tell me in English?
The 15th.
อ้าวมาฆบูชา Day. Next, the third.
วันเด็กแห่งชาติ
Okay. What is this day?
Elephant Day.
ใช่ Thai Elephant Day.
Elephant Day.
Ah, Thai Elephant Day. Good.
Elephant Day.
Next.
In April.
สงกรานต์ Festival
Yes, สงกรานต์ Festival Day. Number 5.
Coronation
Very good.
Day.
Day. 6.
HM The Queen.
The Queen's birthday.
Day.
สแตมเข้าเลย
สุนทร
สุนทรภู่ Day.
7.
สุนทรภู่ Day.
สาฬหบูชา Day.
อ่า
บูชา Day.
August.
HM The Queen's birthday.
Mother's Day.
ไม่เล่นมุกเอาจริงๆเจอหน้า
Nine, nine.
Festival Day.
ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วนะเวลาเหลืออีก10 นาทีน่าจะทัน
Festival.
Nine. One. Thai
Day.
Ghost Festival.
10.
Festival.
จุฬาลงกรณ์ Memorial Day.
จุฬาลงกรณ์ Memorial Day.
11.
ลอยกระทง
ลอยกระทง ลอยกระทง Festival and the last one.
กระทง Festival.
Day.
Mother's Day. ดีมากนี่คือตัวอย่างความหมายนะดังนั้นภาระงานที่ครูจะมอบหมายให้ก็คือว่านักเรียนลองไปดูวันสำคัญเรียงลำดับมาเลยตั้งแต่วันในเดือนมกราคมถึงเดือนธันวาคมต้องมีมากกว่านี้แน่นอนนะเดี๋ยวครูส่งลิงก์เพื่อเรียนไปสืบค้นเพิ่มเติมให้ เอาละนักเรียนลองมาดู
เที่ยวแบบนี้เขาเรียกว่าการท่องเที่ยว
คำถามบ้างเรียนดูข้อหนึ่งอันนี้มาจากข้อสอบของโอเน็ตปีที่แล้ว
เขาไม่ไปรบกวนระบบนิเวศของเขานะครับ
ปีการศึกษา 2562 เดี๋ยวนักเรียนอ่านโจทย์พร้อมกันเริ่มนะอ่านด้วยกันเลยนะคะ one two three go.
A ceremony that Western countries do not have when Thai students present flowers to their teachers on the second or third day of the first semester is called
ตอนนี้ยังไม่ได้แปลนะยังไม่แปลให้ตัดสินใจเลือก เอกเลือกอะไร
Teacher
A B C or D?
D.
อะไรที่สามารถตัดออกได้เลย
D.
เพราะอะไรที่เราสามารถตัดออกได้ก่อน
ตัด A กับ
ที่ตัดออกนะลูกไม่ใช่ที่คำตอบ
ตัด A กับ
ที่ตัดออกได้เลยก็คือ A กับ
B
C ใช่ไหมคะที่เป็น
B B
แต่คำตอบที่ตกก็คือ
D.
D dog อ่าถูกต้อง
D.
นี่เรามาแปลกันหน่อย
Application
Ceremony คืออะไรคะ
คือ
คืออะไรคะ
คืออะไรไม่รู้หนูจำไม่ได้
ก็คือการเฉลิมฉลอง Western คืออะไรคะเรียน สวัสดีค่ะ
ตกอ่ะ
Western คืออะไรคะ
ตะวันตก
ตะวันตก
ทางตะวันตก Western country คือประเทศทางตะวันตกไม่ได้มี แล้วก็บอกว่านักเรียนไทยจะมอบพานใช่ไหมคะกับคุณครูของเขา
คุณครู
สามสองสามของ
คุณโน้ใครมา
อะไร
ใครอ่ะ
โอเคนะข้อนี้ถูกนะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกม
ข้างหลัง
ลองมาดูต้นตอบโต้ให้ดูหน่อยสิ
ข้างหลัง
เรียนนะคะ
ใครอ่ะ
พอหน่อย
อ่ะตอนนี้
อ๋อดีค่ะ
เดี๋ยวครู stop sharing ก่อนนะ อ่ะมา matching game ใครจะเลือกอะไรบอกครูมา number
6
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
7 7
No, no, no นักเรียนจะต้องจับคู่ค่าก่อน six and
มาคาบูชา
ผมไม่ได้บอกว่าวันอะไรลูกนักเรียนต้องไปหาข้อความวันนั้นให้เลือก which number do you want to
7
Seven สงกรานต์ Festival Day ไม่ถูกค่ะ Next ตามนะ memory game นะ
สแปม
One
เอ
One ค่ะ
One
And number
7 7
Seven seven
Seven
Seven
Okay number
มันกระเด็น
Three hurry up.
Seven
Four.
One
แล้ว
Number
แล้ว
What number?
แล้ว
12. Saturday, no.
ใช่
Number Hurry up.
Oh my God.
Two. Thai Day. Number
Five.
Five. อุ้ยได้ไงเนี่ยโอเค right, next, number 9. Okay.
Nine.
11.
12 12.
12. Okay, good. Next. Huh? What number?
10.
10 and
Four four.
Four, good. Next.
Four.
Huh?
8.
Eight. Okay.
11.
Okay, the last one.
3 and 11.
Three and 11.
11.
โอเค โอเค วันนี้ก็ขอให้มันมีความสุขนะ I wish
ยูค่ะ
ไม่มากนะลูกแต่ว่า Children's Day Day นะคะ แล้วก็ see you next time on Monday. Bye bye. See you.